คำถามอีกนิดหนึ่งของคุณแม่จ๋าค่ะ ถามว่ากว่าจะนอนเนี่ยจะต้องเล่นของเล่น ต้องขอดูทีวี ถ้าไม่ได้ก็จะร้องเสียงดัง ถีบข้าวของ พี่เลี้ยงไม่อยากรับมือด้วยหรือทะเลาะก็จะปล่อยให้ทำ ควรจะฝึกทำอย่างไรให้เขาพูดรู้เรื่องโดยไม่ต้องให้คนดูแลลำบากใจคะ
ค่ะ งั้นก็เป็นเรื่องของกฎกติกาเนาะ ที่ ที่โอเค ถ้ามีแล้วเราก็ต้อง ต้องมีคนที่ต้องเฝ้าระวังรักษากฎด้วยนะคะ
อา
ให้กฎเนี้ยมัน มันใช้ได้ผลด้วย อีกประเด็นหนึ่งก็คือทำเรื่องของตารางชีวิตประจำวันน่ะค่ะว่า
อา
ว่าต้องทำอะไรบ้าง เช่น ก่อนนอนเนี่ย ปกติเราก็รู้แล้วก่อนนอนเด็กควรจะต้องผ่อนคลายจากไอ้พวกสิ่งเร้าทั้งหลายเนาะเรื่อง
อือฮึ
iPad หรือเรื่องของทีวีเนี่ยไม่ควรเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าเป็นไง มันสร้างความตื่นเต้นเนาะเวลาที่ดูพวกเนี้ยค่ะ
อือฮึ
งั้นช่วงเวลาก่อนนอนอาจจะเป็นเวลาพิเศษแทน อ่านนิทานแทน หรือว่าทำกิจกรรมเบาๆ
อือฮึ
หรือหรือการผ่อนคลายร่างกาย อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
จะดีกว่าในการที่จะให้ดูพวกนี้มากกว่า อันนี้เด็กเขาอาจจะยังไม่เคยเรียนรู้อะค่ะ ทีนี้เรามาทำให้เด็กเรียนรู้ใหม่เท่านั้นเองค่ะ
อืม พออาจารย์พูดถึงตารางนึกขึ้นได้ค่ะ ทำ Star Chart ดีไหมคะอาจารย์
อือ
เพราะว่าเนี่ย
ฮึ ๆ
สี่ ขวบแล้วมันสามารถทำ Star Chart ได้ ถ้าใครไม่รู้จัก Star Chart นะคะ ลอง search คำว่า Star Chart หรือว่าตารางดาวอะไรไหมคะ หรือว่าตารางสติกเกอร์ sticker chart อะไรก็ได้แล้วแต่แต่ว่า
อือฮึ ค่ะ
concept ก็คือมันจะเป็นตารางอะค่ะ แล้วก็เขียนว่าพฤติกรรมอะไรที่อยากจะให้ทำ เช่น เข้านอนตรงเวลาอาจจะแปะรูปเตียงนอนอ่า
อือฮึ
หรือว่ากินข้าวเองอาจจะแปะรูปจานข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าวันจันทร์ทำได้อาจได้สติกเกอร์หนึ่งดวง หรือว่าได้ดาวหนึ่งดวง
อือฮึ
อ่า วันอังคารทำได้ ตึ๊ดๆๆ สมมติสะสมครบ สาม ดวง ห้า ดวงได้อะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็จะช่วยให้จูงใจให้เด็กเข้าใจว่า คือมันมีความจูงใจเนาะจ๊ะ มากินข้าวที่โต๊ะไม่งั้นจะอะไรเด็กก็ไม่ค่อยไม่เก็ตเนาะ
อือฮึ
แต่ว่าการที่เราจูงใจเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย ก็ทำให้ลูกรู้สึกว่าอยากทำให้มันครบวันจันทร์วันอังคารวันพุธ ที่สำคัญก็คือตารางเนี้ยต้องทำใหญ่ๆ ไม่ต้องสวยมากค่ะ
อือฮึ
อย่างบ้านหมอคือเอา flip chart กระดาษที่มันเป็นงานประชุมนะอาจารย์
อือฮึๆ
กระดาษอันใหญ่ๆอ่ะ แปะเอาไว้ข้างฝา แล้วก็เอาเมจิกขีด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 ตาราง ตุ๊ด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  เขียนวันจันทร์อังคารพุธพฤหัส แล้วก็ดาวก็วาดดาว หรือเอาสติ๊กเกอร์ที่ลูกชอบมาแปะ หรือถ้าลูกทำความดีปุ๊บ ให้ลูกแปะเองใช่ไหมคะอาจารย์
อือฮึ
ก็จะทำให้เขารู้สึกมีแรงจูงใจว่าเนี่ยอยากจะทำ
อือฮึ
อ่ะ ก็ลองดูนะคะ หนึ่ง list กิจวัตรประจำวันที่อาจารย์บอก เอารูปสมมติเอารูปเตียงไปแปะตรงเลขสิบ
ค่ะ
นาฬิกาเนาะ บอกว่าต้องนอนสี่ทุ่ม ถ้าสมมติหนูทำได้ก็ได้ star chart หนึ่งดวงครบสามดวงได้ของรางวัล
อือฮึ
อ่ะ เสาร์อาทิตย์นี้ไปเที่ยวไปสวนสนุกอะไรว่าไป
อือฮึ
แต่สำคัญก็คือ หนึ่ง star chart ต้องเห็นให้ชัด สอง คืออย่าให้รางวัลลูกบ่อยจนเกินไป เช่นบางบ้านน่ะ ซื้อของเล่นทุกๆวันอยู่แล้วอะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วพอทำ star chart ทำไมไม่ได้ผลเลยคะหมอ <laughs> ก็ซื้อของเล่นให้ลูกทุกวันเลย <laughs> แล้วมันจะได้ผลได้ยังไงในเมื่อของรางวัลแม่ก็ซื้อให้ทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ถัดไปก็คือว่าให้รางวัลพี่เลี้ยงดีไหมจารย์
อา
<laughs> พี่เลี้ยงไม่อยากขัดใจ อันนี้คือแอบคุยกันนอกรอบนะคะไม่
ค่ะ
ไม่ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในตำรานะ แต่ว่า
ค่ะ
สมมุติพี่เลี้ยง คือบางทีเขาก็เหนื่อยแหละ เขาในการแบบลูกตัวเองก็ไม่ใช่
อือฮึๆ
อันนี้คือนอกรอบนะคะ ว่าถ้าเกิดเขาต้องมาปรับพฤติกรรมอะไรให้ อาจจะแบบ เออ บอกเขาว่าเดี๋ยวสมมุติสัปดาห์นี้นะจะปรับพฤติกรรมน้องนะ ถ้าทำได้อาจจะแบบเหมือนให้โบนัส ให้พักร้อน ให้อะไรแล้วแต่เรานะคะ อาจจะคุยนอกรอบกับพี่เลี้ยงอีกทีหนึ่ง ไม่มีในตำรานะคะ นี่นอกตำรานะคะ เป็น เป็นศาสตร์มืดนะคะ
<chuckles>
<laughs> คือให้รางวัลลูกก็ตาม
อะฮะ
แล้วก็ให้รางวัลพี่เลี้ยงหน่อย อะไรอย่างเงี้ยว่าถ้าลูกทำได้
ค่ะ
สมมุติเข้านอน สี่ ทุ่มได้ตรงทุกวัน อะไรอย่างเงี้ย อะ อาจจะได้แบบพักร้อน หนึ่ง วัน อะไรอย่างงี้
อือฮึ
ก็
ๆ
แล้วแต่คุยกัน แต่สำคัญก็คือหมอแล้วอาจารย์คะ เอารางวัลอะไรดี เออ จริง ๆ ก็คือพวกเนี้ยให้ลูกคิดรางวัลเองได้เลยอะค่ะว่าถ้าครบแล้วอยากได้อะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ
บางทีเราคิดใหญ่โตเลย โรบอตตัวใหญ่แค่ไหน อะไรอย่างเงี้ย อุ๊ย ต้องของนอนใหญ่แค่ไหน บางทีแบบเด็ก ๆ เขาอาจจะอยากได้ในใจอยู่แล้วแล้วเขาก็เป็นคนเสนอ
อือฮึๆ
ก็คือ Super Ten น่ะ บางทีเขาไปทำความแสดงความสามารถอะไรมากมาย ๆ แต่ขอแค่แบบไม้แบต หนึ่งอัน
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ๆ
บางทีเด็กเขาอยากได้แค่นั้นจริง ๆอะถึงเราจะซื้อแบบสนามแบดให้เด็กก็ไม่ดีใจ
อะฮะๆ
เพราะเขาอยากได้ไม้แบด
ใช่ค่ะ
อา เพราะฉะนั้นของรางวัลให้ลูกคิดเองอืม
ค่ะ
นะคะ ก็เป็นประเด็นสำคัญ
มีอีกทริกหนึ่งด้วยค่ะ นะคะที่
อาจารย์
ที่เคยคุยกับครูการศึกษาพิเศษ
อา
อาจารย์เขาก็ให้ข้อเสนอมา สมมุติว่าถ้าทำได้แล้วจะได้กินเลย์ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อ๋อ อา ค่ะ
แต่ทีนี้เลย์อะเขาไม่ให้ทั้งซองค่ะ เขาจะเอาตัวเลย์อะค่ะที่เป็นขนมเนี่ยบี้เล็กๆ
อ๋อ
แล้วก็พอทำได้ สมมุติ สมมุติว่า สมมุติว่า เอ่อ ทำการบ้านเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าทำได้ หนึ่ง ข้อ แล้วก็จะได้เลย์ ใช่ไหม เราก็เป็นเลย์ชิ้นเล็กๆ
อ๋อ
ใช่ค่ะ ทั้งซองเนี่ยถูกบี้ <chuckles> เละเลยเนี่ย
อา
เขาบอกว่ามันก็เป็นทริกแบบหนึ่ง เพราะว่าทำนิดหนึ่งอะ แต่ให้รางวัลเบ้อเร่อเลย
อือฮึ
อย่างเงี้ย
อ๋อ
อา เขาก็บอกว่าให้ตามอย่างเงี้ยค่ะ ไม่งั้นก็
ให้ตาม สเกล ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าถ้าเกิดว่าพฤติกรรมเล็ก ๆ ก็ให้รางวัลเล็ก
อืม
ๆ แต่ถ้าเกิดพฤติกรรมใหญ่
ใช่ค่ะ
ๆ เช่น สมมุติทำได้ครบทั้งสัปดาห์ อาจจะเป็นอะไรที่มันใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งอะค่ะอาจารย์ก็คือให้รางวัลระหว่างทางด้วย
อือฮึ ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กว่าที่จะรอศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ บางทีลูกลืม ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
อ๋อ
อือฮึ
โอเค ก็เป็นทริกที่เอาไปใช้กันได้นะคะ ใครที่ใช้อยู่ก็เอามาแชร์กันได้เลยนะคะว่าใช้แล้วได้ผลยังไงกันบ้าง